สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้องข่าวธุรกิจในช่วง Stop Loss วันนี้ครับวันนี้อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับในวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับปิดตลาดปรับลดลงไปประมาณสัก เจ็ด จุดได้นะครับแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นในช่วงเช้านี้นะครับเริ่มเห็นการปรับตัวขึ้นมานะครับยืนอยู่ในแดนบวกได้ใกล้ขึ้นไปทดสอบแถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับเป็นไปตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นเอเชียที่วันนี้เปิดในช่วงเช้าขึ้นมาอยู่ในแดนบวกเกือบจะทั้งหมดนะครับฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบรรยากาศตลาดหุ้นที่ยังคงเป็นลักษณะของการรอข่าวในรอบสัปดาห์นี้โดยเฉพาะเรื่องของปัจจัยการเลือกตั้งได้มากน้อยขนาดไหนวันนี้พูดคุยในรายการพร้อมกันนะครับกับทางด้านกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับคุณนิพนธ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ขึ้นมาแล้วแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าก็ยังไม่ผ่าน
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดมองยังไงบ้างครับคุณนิพนธ์นะ
ครับ เราดูก่อนที่ลงก่อนนะฮะเซ็ตขึ้นไปแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยแปด นะฮะ ขึ้นไปได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ลงมาสามวัน สามวันที่ลงก็คือเรื่องกระแสการเลือกตั้งในอเมริกาเลย
ครับ
นะครับ ว่าทรัมป์เนี่ยมีโอกาสจะมามีคะแนนแซงเป็นบางช่วงนะครับ แต่พอมีประเด็นที่ทำให้ทรัมป์ขึ้นมาก็ประเด็นเรื่องของฮิลลารีนะครับ ของเรื่องของการใช้อีเมลนะฮะแต่พอ
ครับ
เอฟ บี ไอ มาแถลงเมื่อวานนะครับว่า คง คงไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้ดำเนินการคดีในทางอาญาอะไรกับคลินตันนะฮะ เพราะฉะนั้นกระแสก็ตีกลับมา
เช้านี้ก็เลยเห็นตลาดฝั่งเอเชียบวกกลับมาด้วย
ใช่ใช่ใช่แสดงว่าตลาดก็ผันผวนไปตาม
ครับ กระแสข่าว
ไปตามขนาดนี้ขนาดนี้นะครับ ผันผวนไปตามกระแสข่าวเลือกตั้งของอเมริกา
อืม
เป็นหลักนะครับ หลังจากหลังจาก การเลือกตั้งจบแล้วก็ค่อยค่อยค่อยจะมาดูนะครับ คือเราเราไม่ทราบหรอกว่าใครจะได้นะฮะแต่ถ้าตลาดคาดการณ์นี่คือว่าถ้าเป็นฮิลลารีคลินตันขึ้นได้เนี่ย
ครับ
ก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิม เหมือนกับตอนที่โอบามาอยู่นะครับ ก็กลับมาใช้นโยบายแบบเดิม ดอกเบี้ยจะขึ้นได้ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปแบบซอฟต์ๆนะฮะ แต่ถ้าทรัมป์มาก็ตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะมีการใช้นโยบายอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ
ซึ่งอันนี้มันคาดเดาไม่ได้ก็เลยอาจจะมีผลกระทบต่อตลาดด้วยถูกไหมฮะ
ใช่
อืม ครับก็ถ้าบรรยากาศเป็นแบบนี้ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าดูจากตลาดหุ้นไทยนะครับก็จะเห็นในเรื่องของการอ้างอิงเกี่ยวกับภาพรวมนะครับของภาพของการเลือกตั้งนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องติดตามมากที่สุดนะครับหนีไม่พ้นเรื่องของบรรยากาศการเลือกตั้งในสหรัฐที่ตอนนี้ปัจจัยเรื่องของการเลือกตั้งถือว่าเป็นปัจจัยหลักต่อบรรยากาศตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นทั่วโลกตลาดหุ้นไทยเองก็ถือว่าอ้างอิงจากปัจจัยนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ารอในเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรที่สำคัญนะครับเราจะเห็นนะครับว่าในส่วนของการเลือกตั้ง ฝั่งที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของทางคุณฮิลลารีเองนะครับว่าถ้าออกมาเนี่ยแน่นอนว่านโยบายก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าในเรื่องของการเลือกตั้งหลังจากนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนแน่นอนว่าถ้าออกมาเป็นฝั่งของทางคุณทรัมป์นะครับอันนี้สัญญาณในเรื่องของนโยบายต่างๆ ก็จะเห็นถึงเรื่องของความรุนแรงและก็ความชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งออกมาแล้วนะฮะก็จะเห็นว่าผลที่จะออกมาต่อบรรยากาศตลาดหุ้นอาจจะเป็นลักษณะของเรื่องของความรุนแรงในนโยบายออกมาหรือเปล่าก็อาจจะเป็นลักษณะของการ sell on fact ก่อน แล้วบรรยากาศตลาดหุ้นก็จะกลับมาได้อีกครั้งถูกไหมคุณนิพนธ์นะ
ใช่ครับประมาณนั้น
ทีนี้เราต้องตามอืม
ก็ก็จะกลับมาสู่แนวโน้มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาดูเรื่องเศรษฐกิจโลกนะฮะเติบโตไหมปีหน้าจะเป็นยังไงตำนองเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาจะเป็นยังไงเศรษฐกิจเราเป็นยังไง
อืม ครับ
ก็กลับมาสู่เหมือนเดิมก็คือ หลังจากวัน พรุ่งนี้แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติ อาจจะมีการผันผวนอีกวันสองวันเลยทำนองนี้นะครับ
ครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้ากลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว หลังจากนี้คือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย หรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็จะถูกกลับมาเล่นอีกหนึ่งรอบ
ครับ ก็จะกลับมาอีก ก็จะมาเป็นปัจจัยอีก ก็คือปัจจัยที่กระทบตอนนี้คือเป็นปัจจัยของการเลือกตั้งอเมริกานะครับ ซึ่งปัจจัยนี้มันก็จะต้องจบไป นะครับ จบมันก็คือจบนะฮะ
ฉะนั้นเราจะเห็นภาพแบบนี้ <coughs> ไปเรื่อยๆไหมครับคุณนิพนธ์บอกว่าพอมันปัจจัยจบไปปุ๊บลักษณะบรรยากาศมันก็จะยังคงเป็น sideway แบบนี้ตลอดไหมครับ
อ่าถ้าถ้าคลินตันมามันก็จะเป็น sideway กรอบของเราก็จะอยู่สักสองร้อยจุดนะครับ อยู่ที่ พันสามพันห้าอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
ก็คงไม่ได้จะไปไหนไกล นะครับ ก็กลับมาสู่คือตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วมัน ตลาดหุ้นเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจเป็นหลักนะฮะแต่ข่าวที่มันเข้ามากระทบนะฮะมันก็จะเข้ามากระทบเป็นระยะทำให้เกิดการ ผันผวน
ครับ
นะฮะเป็นไปตามกระแสข่าว แต่สุดท้ายก็จะกลับมาเรื่องของพื้นฐานเหมือนเดิม
อืม
นะครับอันนี้คือคือภาพของตลาดหุ้นนะครับ ซึ่งโดยใน ใน ตัวของเศรษฐกิจโลกแล้วนะครับ มันก็อยู่ในช่วงของการที่ กำลังที่ เขาเรียก soft landing นะครับ ยังหาทางออกไม่ได้นะฮะ ราคาผลิตผลทางเกษตรนะฮะ ก็ตกต่ำทั้งโลกนะครับ ก็ซึ่งก็เป็นเรื่องของคนกับครึ่งโลก
ครับ
ดังนั้นเศรษฐกิจมันจะดีมันเป็นไปไม่ได้ เรื่องของอุตสาหกรรมก็เกิดการ oversupply ก็ยัง oversupply ของที่จีนก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ การ oversupply ของที่จีนก็ไปทำลายนะฮะราคาสินค้านะฮะไปทั่วโลกมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลินตันก็คงไม่ได้มาถึงจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ นะครับก็กลับมาเหมือนเดิมอีกนะครับ
ครับ ทีนี้เราต้องไปโฟกัสไม่ว่าจะเป็นค่าเงินหรือเรื่องต่อราคาน้ำมันไหมฮะที่ที่ดูในช่วงที่ผ่านมาดูจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ที่หลายคนติดตามอยู่ฮะ
ครับ ก็ในเรื่องของค่าเงินก็จะผันผวนตามเรื่องการเมืองนี่แหละนะครับ สุดท้าย มันก็จะกลับมา กลับมาสู่ที่ปัจจัยของโลกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เศรษฐกิจโลกไม่ดีเงินมันก็จะเริ่มมีการ flow ของมันไปนะเราจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยหุ้น flow เข้ามาในตัวของ commodity ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถ่านหินนะครับ ก็เริ่มมีทิศทางที่เปลี่ยนจากลงเป็นขึ้นเราจะเห็นว่าราคาถ่านหินนะครับจาก สี่สิบ เหรียญนะฮะ
ครับ
ไม่กี่สัปดาห์ขึ้นมาร้อย ร้อยสิบสองเหรียญขึ้นมาแรงมากคือเงินมันเริ่ม move มานะในส่วนของ commodity
ครับ
แม้กระทั่งราคาน้ำมันก็ขึ้นมาจาก ยี่สิบหกเหรียญ ขึ้นมาห้าสิบสองเหรียญก็ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะซึ่งเราก็คาดว่าปีหน้านะครับ
ครับ
ก็ยังมีการขึ้นต่ออีกนะฮะเป็นหนึ่งปีอีกอีกอีกระลอกหนึ่งของของพวก commodity นะครับ อันนี้ตลาดก็จะพอตลาดเข้ามาสู่ commodity แล้วเนี่ย มันเป็นส่วนของ cost นะพวกนี้จะเป็นพวกต้นทุนนะฮะการผลิตทั้งหมดเลยมันก็จะทำให้ดึงให้เศรษฐกิจโลกมันเริ่มยิ่งอ่อนแอลงไปใหญ่นะครับแล้วถ้าการขึ้นแรงๆของ commodity เกิดเงินเฟ้อขึ้นมารัฐบาลทั่วไปก็จะเอาเอามาอ้างนะ
อืม
อ้างที่จะขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
มันก็จะกลายเป็นว่า คนยิ่งมีต้นทุนสูงอยู่แล้วกลับไปต้องไปรับ การขึ้นดอกเบี้ยอีกนะฮะผลมันก็จะเกิดการเป็นลูกโซ่ ที่ทำให้เศรษฐกิจมันก็ฟื้นไม่ได้หรอกนะฮะพอเศรษฐกิจฟื้นไม่ได้เนี่ยผลก็ต่อมาที่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นทั้งโลกนะฮะ
ผลประกอบการก็
ผลประกอบการมันก็มันก็เป็นเหมือนกับผันผวน
ครับ
บางส่วนก็ดี ไอ้บางส่วนที่ดีนะเขาเป็นฝั่ง cost ฝั่งต้นทุนเพื่อพวกน้ำมันพวกถ่านหินนะก็ดี
ครับ
ดีจากราคาของมันไม่ได้ดีจากดีจากราคาที่มันเป็นขึ้นมาจาก การ การผมว่าเป็นขึ้นมาทางการเล่นพวกตราสารทางด้านการเงินนะมากกว่า
ครับ
ที่เรื่องของ real sector ฉะนั้นมันก็จะไปทำลายหนักเข้าไปอีก นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในภาพแบบนี้ผมคิดว่า ในในระดับโลกเขาก็คงเข้าใจนะครับว่าดอกเบี้ยก็คง อาจจะขึ้นเป็นพิธีการนะธันวามาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปธันวาหน้าขึ้นอีกทีอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้มันไม่ได้มีผลอะไร นะครับมันเป็นแค่สัญลักษณ์ว่าจะไม่ยอมให้เงินฝืดแค่นั้นเอง
ครับ อืม
นะครับ
ก็คือขึ้นตามกำหนดที่ ที่ ที่มีการคาดการณ์เอาไว้
ใช่ ถ้าขึ้นก็ขึ้นแบบว่าเป็นพิธีอ่ะแต่ไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจอะไร
ครับ
นะครับ
ครับ ฉะนั้นถ้า ถ้าประเมินแบบนี้แล้วมาดูเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศบ้างครับคุณนิพนธ์นะ กลุ่มนี้ที่คุณนิพนธ์ประเมินไว้ว่าน่าจะมีการปรับตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงปีหน้าเป็นต้นไปแบบนี้
ครับ ครับ
กลุ่มนี้จะได้รับอานิสงส์ในช่วงตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงปีหน้าไหมครับ
ก็จากช่วงช่วงนี้ก็ จริงๆแล้วช่วงนี้ฟันโฟเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพักกัน
ครับ
นะครับต่างชาติจะพักเพราะฉะนั้นในช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะพฤศจิกาเนี่ยเป็นการปรับพอร์ตละเราจะเห็นว่ามีการปรับพอร์ตขายหุ้นธนาคารออกไปนะฮะแล้วก็เริ่มจะเห็นว่าหุ้นราคาน้ำมันลงจากห้าสิบสองเหรียญมาสี่สิบสี่เหรียญ
ครับ
ปตท.สผ.ไม่ลง
อืม
อยู่ข้างบนบ้านปูไม่ลง
ครับ
นะฮะจะเห็นว่าแสดงว่ามันมีการปรับพอร์ตออกจากหุ้นกลุ่มหนึ่งไปอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกับเงินนะครับที่มัน move จากนะฮะจากตัวเศรษฐกิจนะฮะหุ้นเศรษฐกิจจากหุ้นธนาคาร
ครับ
ไปสู่หุ้นที่เป็นหุ้น commodity
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มปรับพอร์ตในเดือนพฤศจิกาเมื่อมีการปรับพอร์ตเนี่ยหุ้นกลุ่มหนึ่งจะลงอีกกลุ่มหนึ่งจะขึ้น
ครับ
หรือว่า ไม่ขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดมันก็จะเป็นลักษณะของ sideway พอเดือนธันวาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือนพักผ่อน
ครับ
ของต่างชาติเราต้องบอกว่าขณะนี้เรา run ด้วยต่างชาติเพราะว่ากองทุนเราซื้อหุ้นมาเยอะพอสมควรแล้วเหลือเงินไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันก็ในช่วงนี้ไปจนถึงเดือนธันวามันก็จะเป็นลักษณะเหมือน selective buy selective sell ไปเรื่อยๆนะฮะไม่มีอะไรแน่นอนอย่างเราเห็น rebound วันนี้อาจจะ rebound ได้วันหนึ่งวันครึ่ง
ครับ
แล้วก็จะลงกลับไปอีกแต่ก็เป็นลักษณะ sideway ซึ่งเราคาดว่ามันก็ไม่ได้ลงแรงอะไร
อืม
แต่มันจะมีการ move ตัวเปลี่ยนตัวเล่นนะครับอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่การลงทุนในตลาดหุ้นนะมันเหมือนกับมันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างยาก
ครับ
เพราะว่าเราอาจจะไปเจอแจ็คพอตหุ้นสักตัวที่เขา selective sell ออกมา
อืม
เหมือนคนที่ถือหุ้นธนาคารพาณิชย์นะครับ
ครับ
ก็อาจจะไปคิดว่าธนาคารพาณิชย์ลงมาต่ำแล้วมันน่าจะมี rebound บ้างมันก็แค่ rebound
ครับ
แล้วมันก็ลงต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่หุ้นที่เราต้องการให้มันลงเพราะเรามองว่าดีนะปีหน้าน้ำมันจะดีนะครับหรือถ่านหินจะดีเราก็อยากให้หุ้นพวกนี้ลงมันก็ไม่ลง
อืม
ขณะที่เซ็ตมันลง
ครับ
นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาของการที่จะไปเล่นหุ้นแล้วให้ได้กำไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมา วางแผนการลงทุนนะครับในจากช่วงนี้ไปจนถึงปีหน้านะครับให้ให้รอบคอบปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าในสภาพเศรษฐกิจมาวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้ยินนะครับก็มีการประชุมเรื่องของข้าวอีกแล้ว
อืม
ข้าวนี่ถือว่าเป็นเป็นกำลังสำคัญของการการทำให้ จี ดี พี เราโตเลยนะฮะถ้าชาวนาไม่มีเงินเนี่ยก็คือคนส่วนเยอะส่วนใหญ่ของประเทศไม่มีเงินเนี่ยมันก็จะทำให้ เศรษฐกิจของเรามันก็เริ่มซบเซาไป
ภาค บริโภคก็ไม่เกิด
ใช่เพราะฉะนั้นภาค
ครับ
real sector มันก็จะแย่ตามไปนะครับค่าปลีกค่าส่งอะไรก็จะไม่ดีตามไปไม่ถึงก็แย่นะครับ
ครับ
แต่ก็คือไม่ดีตามไปเพราะว่าเขาจะมีเงินอัดฉีดจากภาครัฐบาลเข้ามานะครับเข้าไปช่วยโดยตรงกับคนที่เราเรียกว่าคนคนจนดีกว่านะ
ครับ
นะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะลงไปเลยเนื่องจากประเทศเรามีเงินมีเงินนี่ต้องบอกว่าเกิดจากการที่เราได้ดุลบัญชีเดินสะพัดต่อเนื่องแม้ว่าการส่งออกจะลดลงแต่เราได้ดินดุลบัญชีเดินสะพัดเดือนหนึ่งประมาณสักหมื่นล้านเหรียญ
ครับ
ต่อเนื่องมาหลายหลายเดือนแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งช่วงนี้ก็จะเริ่มมีการชะลอตัวลงนะฮะจะเห็นว่ามีการการเข้ามาของทัวร์จีนนะครับก็จะเริ่มลดลงจากหลายๆเรื่องจากเรื่องการดำเนินการกับตัวศูนย์เหรียญอะไรก็แล้วแต่ทำให้ยอดมันเริ่มลดลงนะฮะจะเห็นว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้มันจะไม่มี
ครับ
movement ในทางที่ที่จะดีไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที
ครับ
นะครับหรือว่าเป็นหุ้นโรงโรงโรงแรมนะฮะ
อืม
ยกเว้นโรงแรมที่มีอาหารนะครับโรงโรงแรมที่มีอาหารเนี่ยเขาก็จริงๆรายได้เขามาจากอาหารกำไรอาหารเป็นหลักนะครับทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวของที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างวันนี้ผมก็คาดว่าตลาดมันก็แค่
ครับ
rebound
อืม
นะครับในในแนวโน้ม sideway ของมัน
ครับ
สุดท้าย มันก็จะเริ่มมีการปรับพอร์ตต่อไปหลังจากที่การเลือกตั้งจบ นะครับ
ครับ ฉะนั้นขออนุญาตเจาะดูในกลุ่มของ Commodity นิดนึงครับคุณนิพนธ์ฮะถ้าเป็นแบบนี้ลักษณะของการปรับตัวขึ้นมานี่ตอนนี้ถือว่าขึ้นมาสูงเกินไปแล้วหรือยังฮะสำหรับ
ครับ
Commodity เอง
เพราะว่าที่มันขึ้นมาสูงนะเพราะฉะนั้นมันก็คงจะมีการปรับฐาน
ครับ
นะครับในช่วงของเดือนต่อจากนี้ไป
ครับ
นะฮะจนถึงประมาณปลายปีเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะน้ำมันที่เราดูก็น่าจะเป็นสองตัวนะฮะคือปตทนะครับปตทเริ่มปรับฐานอย่างจริงจังนะครับแต่การปรับฐานของปตทเนี่ยก็คือยังอยู่ในแนวโน้มขึ้น
อืม ครับ ครับ
ก็คงจะไม่ได้ลงเยอะอะไรมากมายก็คาดว่าปตทใน ท้ายสุดก็ไม่หลุดหรอกสามศูนย์เจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับหมายถึงว่าไม่น่าหลุดสามศูนย์เจ็ดนะครับ
ไม่น่าหลุด สามศูนย์เจ็ดนะครับ
ปตทในชาร์ตของปตทเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของแนวโน้มขึ้นอยู่ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
ครับ
การปรับฐานในขณะที่ indicator เริ่มลงตัดลงเป็นขาลงนะครับแต่ราคาหุ้นไม่ได้ลงหลุด
ครับ
นะก็แสดงว่าอันนี้เป็นการลงลักษณะที่ว่าออกข้าง นะครับถึงพอพอสผนะครับก็จะค่อนข้างที่จะแข็งมากนะฮะ
อืม ครับ
ค่อนข้างที่จะแข็งมากนะครับจากราคาน้ำมันที่ลงมาจากสผเนี่ยก็จะยืนอยู่ในกรอบของแปดสิบนะฮะแปดสิบ แปดสิบห้าไม่ได้ลงไปไหนเลย
ครับ
indicator ก็เริ่มตัดลงเหมือนกันนะฮะเริ่มลงแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณที่จะ rebound ขึ้น นะครับ อันนี้เป็นสผแล้วก็เป็นต่อไปก็เป็นบ้านปูนะฮะ บ้านปูนี่ต้องถือว่าเป็น อ่าเป็นหุ้นที่นะครับ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะผมต้องเรียนนิดนึงก่อนนะครับว่าการลงทุนในในปีหน้าเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของพื้นฐานเป็นหลักเลยนะครับอย่าอย่าสแกนหุ้นนะ
ครับ
เพราะเงินเนี่ยมันจะเป็นเงินที่ของสถาบันของต่างชาตินะฮะ เงินพวกนี้หรือว่ารายใหญ่บ้านเราเนี่ยเขาก็จะมูฟเงินเหมือนกันจากหุ้นขนาดเล็กเนี่ยนะฮะที่ไม่มีพื้นฐานนะฮะ
ครับ อืม
ไปยังหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางเราเรียกว่าขนาดกลางดีกว่า
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงบางสิ่งบางอย่างนะฮะก็คือเรื่องของกฎหมายของกลตนะครับซึ่งมันก็คงไม่สามารถที่จะไป ทำราคาหุ้นอะไรกันได้อีกต่อไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็จะมูฟมาเพราะฉะนั้นเราเราต้องตามแต่รายย่อยของเราเนี่ยส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับ
ครับ
ยังคิดว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำตัวนู้นตัวนี้ตามข่าวว่า
คือกลางกับเล็กเนี่ยยังมองเป็นแบบนั้นอยู่
ใช่ ใช่เล็กก็ต้องมีนะครับกลางเล็กนั่นก็มีหุ้นที่มีพื้นฐานคือให้เน้นไปที่มีพื้นฐานเป็นหลัก
ครับ อืม
เพราะเงินน่ะยังไงมันก็ต้องไหลไปที่ตรงนั้น
ครับ
นะครับเมื่อ ต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่ารายใหญ่บ้านเรานะบางครั้งเขาก็เขายังอยากเป็นเจ้าอยู่ นะฮะแต่การที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของภาพตัวนี้ก็คือว่า เขาก็ยังเป็นเจ้าในหุ้นที่มันมีพื้นฐานนะ
อืม
เขาเลือกหุ้นแล้วเขาไม่ได้แบบว่าหุ้นอะไรก็ได้นะฮะไปซื้อมาแล้วเขาจะมา
ครับ
take over มา backdoor turnaround เนี่ยเรื่องพวกนี้มันมันจะไม่มีมันจะเริ่มไม่มีแล้วเพราะมันเริ่มทำไม่ได้
อันเนี้ยจะเริ่มไม่มีแล้ว ครับ อืม
อันนี้รายย่อยต้องปรับตัวเร็วๆนะฮะโดยวิธีการปรับพอร์ตซะ นะครับมาถึงบ้านปูก็จะเห็นว่านะครับในแนวโน้มระยะกลางก็เริ่มเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วนะครับราคาก็
ครับ
อาจจะเหวี่ยงอยู่แถวๆนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับผมคิดว่าก็คงใช้แนวรับประมาณสักสิบแปดบาทสิบเจ็ดบาทนะไม่ลงเยอะหรอกนะครับ
ครับ
ที่เป็นแนวรับนะครับเพราะหุ้นหุ้นหุ้นบ้านปูเนี่ยเวลาขึ้นแล้วก็จะขึ้นยาว เป็นคลื่นใหญ่
อืม ครับ
นะฮะแต่คลื่นระยะสั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ ก็ใครมีอยู่นะครับเราได้นำมาตั้งแต่สิบสองบาทสิบสามบาทก็ถือต่อไปนะฮะยาวๆการขึ้นของหุ้นแบบนี้อย่าคิดว่ามันขึ้นไปมันขึ้นไปหกสิบห้านะฮะแล้วมันลงมาสิบบาทได้เพราะฉะนั้นการขึ้นจากสิบบาทไปที่ไหนนะ
ครับ
ไกลๆมันก็ขึ้นไปได้
ครับ
นะครับ
อัน อันนี้จะเป็นตัว lead ที่ทำให้ในกลุ่มของถ่านหินขึ้นมาตามด้วยทั้งหมดเลยไหมครับคุณนิพนธ์นะ หรือว่าเฉพาะ
ถ่านหินเนี่ยมันมันต้องดูถ่านหินที่ที่มีเหมือง
อืม
การขึ้นของราคาถ่านหินเนี่ยมันไม่ใช่ถ่านหินที่เป็นเป็นรายย่อยที่ซื้อมาแล้วขายไปแล้วไม่มีเหมืองคือเหมืองเนี่ยมันจะได้กำไรจากเขาเรียก
ครับ
เอ็น เอ วี ของมันคือเหมืองนั้นมันมีถ่านหินอยู่
ครับ
เหมืองนึงเขาซื้อมาเขาจะประเมินแล้วว่าถ่านหินเนี่ยในเหมืองนั้นน่ะมันมีกี่ล้านตันนะฮะเพราะเมื่อราคาถ่านหินขึ้นมันก็เหมือนกับแม้ยังไม่ได้ขายแต่มูลค่ามันขึ้น
ครับ
ทำนองนั้นนะครับก็ต้องดูบ้านปูเป็นหลักนะฮะ
ครับ
แล้วบ้านปูก็จะมีกำไรนะครับจากการลงทุนในหุ้นบ้านปูพาวเวอร์ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เอามาคิดอะไรมากมายแต่หมายถึงว่าภาพเป็นการว่าบ้านปูเนี่ยนะครับ นอกจากที่จะเป็นรายได้จะมาถ่านหินเป็นหลักซึ่งซึ่งค่อนข้างผันผวนต่อไปก็จะมีรายได้จากโรงไฟฟ้า
ครับ
นะฮะ จากโรงไฟฟ้าเนี่ยซึ่งจะมีรายได้แบบมีเสถียรภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารายได้จาก การขายไฟฟ้าเนี่ยมันเริ่มมามามาแมทกับรายได้ของถ่านหินราคาหุ้นบ้านปูมันก็จะไม่ผันผวนแบบก่อนการที่ราคาหุ้นผันผวนมากๆบ้านปูรอบก่อนนะครับขึ้นจากสองร้อยยี่สิบไปขึ้นไปแปดร้อยแปดสิบแล้วก็ลงมาเหลือสิบบาทเนี่ยต้องถือว่า
ลงมา ครับ
มันมีความผันผวนค่อนข้างมากถูกไหมครับความผันผวนแบบนี้ผมเชื่อว่า นักลงทุนเนี่ยไม่ชอบหรอก นะฮะเพราะว่ามันมันรับไม่ไหวนึกออกไหมฮะ
มันลงมาแรงมากนะครับ
เออมันลงมาแรงขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงมานะครับซึ่งซึ่ง
ครับ
การเปลี่ยนนโยบายของบ้านปูนะฮะของผู้บริหารเขาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่หุ้นบ้านปูต่อไปก็คือไม่ใช่คิดถึงถ่านหินอย่างเดียวละก็ต้องคิดถึงเรื่องของโรงไฟฟ้า
พลังงานอื่นๆ
อ่าเลือดด้วยแล้วถ้าพลังงานโตมาได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้ ราคาหุ้นมันก็จะมีเสถียรภาพเหมือนกับที่เราดูถึงหุ้นของ พี ที จี ซี เมื่อก่อนขึ้นอโรเมติกสามบาทไปหกสิบหกลงมาสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบพอเอาน้ำมันนะฮะกับโรงกลั่นมารวมกันกับปิโตรเคมีมารวมกันทั้งหมดนะฮะมันก็ทำให้ราคา
ครับ
พี ที จี ซี มันมีเสถียรภาพอันเนี้ยมันจะเป็นหุ้นของการลงทุนเพราะฉะนั้น การเติบโตของโรงไฟฟ้านะครับธุรกิจไฟฟ้าของบ้านปูเนี่ยก็จะทำให้ราคาของหุ้นบ้านปูเนี่ยมีเสถียรภาพ
ครับ
ในในยุคต่อไปฉะนั้นเรามาดูกลุ่มต่อไปนะฮะ กลุ่มของ commodity เนี่ยเราถือว่าเป็นการเล่นรอบ ซึ่งเป็น cycle ใหญ่ของ commodity
ครับ
ทั้งโลกนะครับ ก็จะเป็นอยู่แบบนี้มันจะเป็น cycle ของมันนะครับจากการไหลของ ของ fund flow ซึ่งการลงทุนในตราสารหนี้ก็ลงทุนไม่ได้ไม่มีผลตอบแทนในหุ้นนะครับหุ้นเศรษฐกิจพวกธนาคารพาณิชย์ก็เจอเรื่องการไม่เติบโตของ จี ดี พี มันก็ทำให้เป็นไม่ได้เพราะเงินมันก็จะ move นะฮะ
ครับ
move มาสู่หุ้น commodity เราเราเลือกแค่สามตัวนะฮะสามตัวนี้เราก็ถือว่าก็พอสมควรแล้ว
ครับ
คราวนี้ต่อไปเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจบ้านเราอะภาคเอกชนไม่ค่อยดี นะครับไม่ค่อยดีเพราะนั้นเราก็ต้องไปหาหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มที่ เขาเรียกกลุ่มคอสนะครับพวกโรงไฟฟ้าที่มีอะไรนะฮะที่มีการเติบโตในห้าปีข้างหน้าแล้วก็มาดูต่อเลยก็คือบ้านปูพาวเวอร์นะครับ
ครับ ครับ
บ้านปูพาวเวอร์นี่ก็เพิ่งเข้าตลาดมานะครับ
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับ underwrite ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับขึ้นสูงสุดที่ยี่สิบเก้านะฮะช่วงนี้ก็อยู่ที่ช่วงของการปรับฐานนะครับใคร
ครับ
take profit ไปก็หาจังหวะที่จะกลับมาซื้อคืนพวกนี้อย่าไปดูภาพรวมของเซ็ตมากนะฮะดูตัวมันเป็นสำคัญเลยซึ่งหุ้นนี้เราอาจจะถือต่อไปนะครับในสองปีสามปีก็ได้อันนี้ถือว่าเป็นการถือยาวระดับราคาแถวๆนี้ก็ยังถือว่าเป็นราคาของการลงทุนได้อยู่นะครับที่สำคัญคือต้องไปดูพื้นฐานให้ดีๆดูการเติบโตให้ดีๆนะครับ
ครับ ครับ
โดยบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยก็จะมีการลงทุนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะฮะมีทั้งที่จีนด้วย นะครับซึ่งก็เป็นส่วนพลังงานก็มีหลากหลายนะฮะอย่าเข้าใจว่าบ้านปูทำโรงไฟฟ้าถ่านหินอย่างเดียวนะฮะมีทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ก็มี
ครับ
นะครับพลังงานร่วมก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าไปดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับ
ครับ
ในคอร์สอีกตัวหนึ่งเราดูว่าบ้านปูเนี่ยนะครับตามโปรเจกต์ของเขานะครับเขาก็คาดว่าเขาจะ กำลังการผลิตเขาจะโตเป็นสองเท่าจากขณะที่เราทราบอยู่ขณะนี้นะฮะต่อไปก็จะเป็นบางจากนะครับ power นะครับ หุ้นที่เรา ที่เราแนะนำขณะนี้ก็คือเป็นหุ้นของการลงทุนเลยนะบางจาก power ก็เป็นโรงไฟฟ้าเหมือนกันนะแต่ก็เป็นคงเป็นขนาดที่ไซส์เล็กกว่าบ้านปูนะฮะ
ครับ
โดยเขาก็มีการการ ทำโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็เป็นพลังงานทางเลือกนะครับ นะฮะเป็นพลังงานแสงแสงอาทิตย์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ถือลงทุนเล่นรอบเลยได้หมดเลยนะครับก็คือ
ได้ครับ
ซี เค พี นะฮะ ซี เค พี นั่นก็มีโอกาสที่จะโตประมาณเท่าตัวเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็อยู่ช่วงของการปรับฐานเหมือนกันนะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นอย่างอื่นก็ก็มีแนะนำก็คือเรื่องที่เป็น แนะนำมาตลอดก็คือ แจ๊ส นะฮะ
ครับ
แจ๊ส นี่ก็คือเป็นเรื่องของ digital economy เลยนะครับ ก็ยังแนะนำให้ถือต่อไป
ครับ
นะครับก็จะเป็นหุ้นที่เราแนะนำในปีหน้าเลยแล้วกัน
ครับ
อยู่ในปีนี้แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปซื้อวันนี้นะ
ในกลุ่มนี้ <laughs> ครับ
คือรอจังหวะของการซื้อตามเทคนิคที่เหมาะสม
ครับ ครับ
นะครับถ้าใครมีอยู่แล้วก็อยากถือไม่อยากอะไรไปในหุ้นของ
ก็ยังถือต่อได้
ของแจ๊สของโรงไฟฟ้าก็ถือไปไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ
ครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับขอบพระคุณมากครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อครับ